สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผิงนะคะ เต็นท์รถโอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้เราจะพามาดูตัว Mazda 2 นะคะ ปี 2018 ตัวเครื่องจะเป็น 1.3 นะคะ เราจะพามาดูรอบคันกันก่อนค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นโครเมียมสีดำนะคะ ตัวไฟจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ค่ะ ยางนะคะเราเปลี่ยนมาให้แล้วล้อแม็กก็จะเป็นล้อเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ นะคะจะเป็นไฟ LED ค่ะ แล้วก็มีติดสเกิร์ตหลังให้ด้วยค่ะ รอบคันพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นตัว multifunction ค่ะ ค่ะเลขไมล์80,000ค่ะน้อยมากๆเลย คันนี้ก็จะพิเศษมากๆนะคะ มีปุ่ม Start Engine ค่ะ หน้าจอนะคะก็จะเป็นระบบสัมผัสแล้วนะคะ แอร์นะคะก็จะเป็น manual อยู่ค่ะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆค่ะ เอาไว้ปรับตรงหน้าจอได้ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ มาแท้จากโรงงานเลยค่ะ คอนโซลหน้าโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เจ้าตัว Mazda 2 ของเราอยู่ที่เต็นท์รถโอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มาพบกันใหม่ในรอบหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ